สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน ผู้ที่อยู่ในเกาหลีใต้ครับอยู่ประเทศไทยทุกผู้ทุกคนล่ะครับ มื้อนี้ผมบ่าวมหาเชฟ มีเรื่องมาเว้าเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าสถานการณ์ตอนนี้ โรคโควิต-19 หรือโคโรนาที่เรารู้จักกันอยู่เนี่ย ไปฮอดไสแล้วว่าซั่นว่า ผมก็กังวลอยู่ครับ มื้อนี้ก็ บ่ได้หยุดงานนะครับเป็นช่วงเบรกครับ พ้อกับ EP แรก ก็เบรกครับบ่ได้หลับนอนบ่ได้หลับพักผ่อนหรอกครับ ก็ญ้อนว่า วิตกกังวลแล้วก็เป็นห่วงโรคโคโรนาอยู่ครับ ที่ยอดกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่9นะครับ มีนาคม 2563 แล้วนะครับ ยอดโควิดเบื้องต้นนี่ก็ว่ามารายงาน บางบ่าย2นะครับเพิ่มขึ้นนะครับ 7,382 นะครับของเมื่อวานเราก็บวกเพิ่มเป็น248รายนะครับ ก็เป็น 7,600 กว่าคนนะครับ แล้วก็รักษาหาย166บวกเพิ่ม36คนนะครับไปอัปเดตอยู่ต่อเนื่องแล้วครับ รายงานตอนนี้ ส่วนที่เป็นหลายที่สุดก็อยู่ในส่วนของ เว้าให้ผู้ฟังก่อน เช็คเบิ่งข้อมูลจักหน่อยครับ อันดับหนึ่งยังอยู่ที่แท้กูคือเก่านะครับ เป็น 6,000 กว่าคนนะครับ บวกเพิ่ม190คนนะครับเลยเป็น 6,000 ครับเดี๋ยวนะ คายองบุกโดครับ 1,107 คนบวกเพิ่ม26คนครับ ก็เป็น 1,130 คนครับ แล้วก็หม่องผมอยู่ครับคายองกีโดเนี่ยอันดับ3ครับ นะ คายองกีโดนี่อยู่หม่องผมอยู่เนี่ยก็เป็นอันตรายให้กันครับ163 คนครับตัวนี้ ก็ลดหย่อนกันไปนะครับเดี๋ยวผมสิแปะไว้ข้างบนว่ายอดตัวนี้เป็นจังไดครับ เราก็วิธีการของ เกาหลีใต้ตอนนี้ก็กำลังคุมเข้มอยู่นะครับว่า สิช่วยให้พี่น้องไปในทางใดครับ กับซุ่มที่เป็นผีน้อยก็ทยอยกลับไปเรื่อยๆครับ อย่างน้องชาย ที่รู้จักกันนะครับ ครับเมืองไทยก็ไปถูก กักกันตัวไว้อยู่สัตหีบนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับสิมาผีหรือสิมาวีว่ายังมีการถกเถียงกันอยู่ว่าแก้ปัญหาจังได ภาครัฐอยู่เมืองไทยสิให้การช่วยเหลือจังไดนะครับ สำหรับผีน้อย บางคนก็ถกเถียงกันว่าโอ้ มาผีนี่บ่เป็นตาช่วยเหลือดอก เพราะว่าหยังก็เพราะว่า ต้องเอา เงินภาษีของประชาชนมาผีหรือมาวีกับคนคือกันครับแต่ว่ามาทำผิดกฎหมายในเกาหลีซื่อนะครับ บางคนก็ถกเถียงกันไปว่าบ่อยากช่วยลงช่วยเหลือนะครับ ถามว่าบางคนก็บอกเขาไปแล้วคือบ่ให้เขาถูกจับนะครับมันเป็นกฎหมายของเกาหลีครับไปอยู่เมืองไทยเราก็คนธรรมดาครับ ไปเปรียบเทียบกับยาบ้าเนี่ยผมก็ ทนายบางคนผมก็ว่า มันบ่ถูกกฎจริยธรรมนะครับสิเอามาเป็นกระแสมาเว้ากันซื่อๆนี่ ก็บ่ถูกต้องนะครับโอ้ยาวไปพุ่นแล้วเนาะเว้าไปก็ได้ แต่ว่ามาย้อนกลับมาเบิ่งเกาหลีก่อนครับเกาหลีเขามีมาตรการป้องกันนะครับเดี๋ยวนี้ก็ถึงว่าหน้ากากอนามัยนี่มันสิขาดแคลนแต่ว่าก็ยังหาซื้อได้ครับ ตอนนี้เกาหลีใต้ก็ เขาให้ไปซื้อ อยู่ร้านขายยาครับมาตรการของ รัฐบาลเกาหลี ให้ไปซื้ออยู่ร้านขายยาแล้วก็ผู้ใดมีวีก็ เอาบัตร นี่แหละครับไปยื่นอยู่วันเดือนปีเกิดไปยื่นอยู่นะครับ ไปซื้อได้นะครับอยู่ร้านขายยาของเรา เราอีกกับแบบอย่างหนึ่งนะครับ คนที่บ่มีวี หรือคนผีนี่ก็ฝากหมู่ซื้อได้ครับคันซื้อบ่ได้ก็ แจ้งมาครับขอมา ผมก็ผลิตให้ <laughs> บ่ได้ขายหรอกครับก็เฮ็ดใช้เอาเองก็ได้ครับผมก็ไปหาซื้อเอาคือกัน แม่นมีวีก็ไปหาซื้อก็บ่ได้ครับบางเที่ยนะ ก็ยังขาดแคลนอยู่คือเก่าเนาะสำหรับหน้ากาก อนามัย บางคนบอกว่าเอา อิหยังล่ะเอา เสื้อในอิหยังมาเฮ็ดก็ แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนครับก็เฮ็ดไปครับ แล้วก็มีข่าวร้ายอีกข่าวหนึ่งครับ สำหรับคนไทย ที่มาเฮ็ดงานอยู่เกาหลีใต้ครับ ผัวฆ่าเมียหรือจั่งใดนี่ล่ะครับ ตอนนี้ก็กำลังจับตัวได้แล้วนะครับ รายงานจับตัวได้ นะครับว่ามอบตัวแล้วนะครับมาเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานมาก็ฆ่ากันถิ่มนะครับ สิเรื่องหึงหวงหรือจั่งใดผมก็บ่รู้จักเนี่ยครับเป็นข่าวอีกอย่างหนึ่งครับ มาฆ่ากันตายมาหาเงินแทนที่สิฮักกันเก็บหอมรอมริบ ไปนะครับเอาไปมาก็มีข่าวสลดฆ่ากันตายนะครับ สำหรับ คนงานที่มาเฮ็ดงานอยู่เกาหลีเนาะ สำหรับพี่น้อง ที่อยู่เมืองไทยหรือเกาหลีก็รักษาตัวรักษาสุขภาพกันนะครับ ก็ให้ระมัดระวังในการป้องกัน ของให้ดีแล้วมื้อนี้ผมก็มาในช่วงเบรกนะครับ ก็บ่มีหยังหลายก็มาทักทายกัน EP แรกนะครับมีเรื่องมาเล่า มาเว้าสู่กันฟังกับบ่าวมหาเชฟนี่แหละครับ มีหยังก็มาทักทายกันเข้ามาได้นะครับ มีข่าวมีหยังเตือนมาเรื่อยๆผมก็มาเว้าให้ฟังไปตลอดนะครับ คันให้การต้อนรับแล้วก็ การ ความอบอุ่นจากพี่จากน้อง ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่รอดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนครับ มีข่าวหยังมาผมก็มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ